ทุกคนดูของนี้ค่ะ โห อันนี้คืออีกฝั่งนะคะ จะว่าเก็บแบบสวยเลือกได้ก็ไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเห็ดหูหนูแถวบ้านนะคะ วันนี้ไม่เดินไกลนะคะ เก็บแถวบ้านพอค่ะ เพราะว่าฝนตกอีกแล้วจ้า นี่อีกฝั่งหนึ่ง แหวกกิ่งไม้ก่อนนี่ค่ะ วันนี้เก็บแถวบ้านนะจะมีทั้งเสียงรถ เสียง เด็กน้อย เสียงรถหวอด้วยนะ แล้วก็เสียงนกร้องคลื่นเครงค่ะ แล้วแต่ว่าป้าอ้นจะเดินไปจุดไหนนะคะ เนื่องจากตรงนี้พื้นที่แถวบ้านนะคะ ดอกเล็กๆก็ ปล่อยไว้วันหลังมีโอกาสมาเก็บค่ะ วันนี้ฝนตกเก็บได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ อย่างที่บอกไม่เดินไกลค่ะ เดี๋ยวขอนี้จะเก็บเรียงดอกใหญ่ๆเลยนะคะ จากตรงนี้ไปตรงนู้น ป๊อดเห็นดอก หล่นด้วย อุ้ยข้างล่างนี่สวยค่ะ ดึงดีๆป้าอ้นอย่าให้ขาด เห็นดอกที่เขาหลุด เจอกวางเตะอีกแล้วมั้งนี่ฮะ หุย ยังสวยอยู่เลยค่ะ เก็บค่ะ ยังมีต่อค่ะ ไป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  เอื้อมหน่อยนะคะอู้ข้างในป้าอ้นน่าจะเอาไม่ถึงอีกแล้วค่ะ แต่ได้ฝั่งนี้นะคะ นู่นค่ะ เดี๋ยวมุดอีกนะคะ มุดเข้าไปทางนู้น มุดยังไงเนาะนี่ฮะ นี่ สู้ขนาดนะป้าอ้น นั่น ยังไม่ทันไรเลยนะคะ รถหวอ มาแล้วคันหนึ่ง ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า ข้างในนั้นเอื้อมไม่ถึงค่ะทุกคน อืม เอ้ย ลองดูสิ โอ้ เยอะ โอ้ ได้อยู่ มีเห็ดแอบหลบอยู่ใต้ขอนด้วยนะคะ อู้สวยค่ะ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ โอ้ยหล่น นี่ เศษไม้แห้ง ฟังเสียงนกร้องแทนเสียงป้าอ้นไหมอะ พอบอกให้ฟังเสียงนกร้องแทนเสียงป้าอ้นเขาหยุดร้องซะงั้นค่ะทุกคน ความพอดีไม่มีเลย ทุกคนดูของนี้ค่ะ โห เขาออกเป็นช่ออย่างสวยเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> ยังเล็กเกินอีกแล้ว โอ้หล่น อันนี้คืออีกฝั่งนะคะ <laughs> จะเก็บกลุ่มนี้ก็เล็ก โยนใส่ตะกร้าก่อน จึ๊บ เดี๋ยวเขาจะตกหล่นลงดินอีก นี่ค่ะ เดี๋ยวไว้รอบหลังมาเก็บ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะโตตอนไหนเนาะนี่เนาะ จะว่าเก็บแบบสวยเลือกได้ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาเล็กเกินทำความสะอาดยากนะ ถ้าจะเก็บไปให้หมดเนี่ยค่ะ เก็บอันที่ พอล้างทำความสะอาดง่ายไม่เสียเวลามากนะคะ ยังมีอีกฝั่งค่ะ เดี๋ยวข้ามไปเก็บฝั่งนู้นนะคะ พอข้ามมาก็เจอเขาเหี่ยวค่ะ ดูใต้ขอนค่ะ อันนี้ได้ไหมเอ่ย ได้ค่ะ โอ้ ดึงแล้วก็เอาค่ะ เออเหนียวจังค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดินเก็บแค่แถวบ้านก็ได้พอกินนะคะ มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศข้างนอกเขามืดค่ะ ก็เลยดูแนวมืดๆ